สวัสดีครับ พบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูน้อยครับ เทคนิค อะไรเอ่ยใช่ไหมขนุนนะครับ เราไว้ช่อละกี่ลูกดีครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่ครับผม ช่อละกี่ลูกดีนะครับ ถ้าเราจะเอาลูกใหญ่ลูกโตนะฮะลูกใหญ่ลูกโตนะฮะลูกใหญ่ลูกโต เราก็ไว้ ลูกเดียวครับแต่ช่วงที่ว่าขนุนมันมีน้อยครับ มันมีน้อยราคาดีครับ เราก็ไว้ช่อละสองลูกได้ครับ เราก็จะมาดูช่อช่อไหนที่เราจะ ช่อไหนที่ติดครับนี่ช่อนี้จะติดลูกนี้จะติดแล้ว เราก็จะแต่งนะฮะ แล้วก็จะมีช่อกิ่งนั้นแล้วแต่แต่ว่าเนี่ยนี่ช่อนึงฮะ แต่ไว้สองช่อกิ่งนี้มีออกมา ช่อตาดอกนี้ออกมาหนึ่ง สองสามสี่ ตาดอกนี้ออกมามาประมาณสี่นะสี่ช่อ เรียกตาดอก ตาดอกออกมาสี่ช่อ สี่ช่อเราจะไว้สองช่อเราก็แต่งครับ แต่ง ช่อที่เราไม่เอาออก เราจะไว้แค่สองช่อ ฮะ นี่ นี่ฮะ เราจะไว้ ช่อนี้ กับช่อนี้ นะ เราก็จะไว้ประมาณนี้ครับ สองลูกช่อมันแพงครับผมเราก็ไว้ประมาณสองช่อช่อนี้ลูกนี้ติดแล้วเราก็ทำการป้องกันแมลงเช่นเคยครับห่อครับผม ส่วนลูกนี้ยังยังยังไม่สมบูรณ์ครับเราก็จะปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติไปก่อนครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ หกปีครับ หกปี หกปีแล้วสิบปีจะไม่ได้ ลืมไปแล้ว <laughs> จำไม่ได้ปลูกปลูกสับไปสับมาปลูกตายมั่งรอดมั่งตายมั่งรอดมันจำไม่ได้ปลูกกี่ปีปลูกมันปลูกเรื่อยอ่ะปลูกทุกวันปลูกทุกปี ฮะ เราก็ห่อครับ ช่วงขนุนแพงเราก็ไว้หลายลูกหน่อยช่อนเราไว้มาสองลูกกำลังดีเพราะเกินกว่านั้นมัน มันจะมันจะอาจจะรูปรูปทรงมันอาจจะไม่สวยฮะ นี่เป็นเป็นพันธุ์แดงสุริยานะครับแดงสุริยา ฮะ ต้นนี้ก็จะว่าตั้งใจว่าจะให้มันได้สักสิบลูกนะช่อละสักสิบลูก กิ่งละมันมีประมาณมันมีกิ่งใหญ่ประมาณ สามกิ่งกิ่งละ กิ่งละ สักสาม สามบ้างสี่บ้างแล้วแต่วัฒนาครับเนี่ยมันก็จะติดช่อมาเรื่อยๆนะฮะ แต่นี่นี่นี่ก็นี่ก็จะติดช่อดอกนี่ก็ติดช่อดอก นะ ง่ายๆครับผม ขนุนราคาแพงไว้ช่อละกี่ลูกดีครับอย่างน้อยๆสองลูกดีครับผม เพื่อ เราก็เล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรราคามันดีเราก็ไว้ลูกเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะราคามันดี ก็ราคาดีๆเราก็ไว้ช่อหนึ่งไว้ก็สองลูกกำลังดีครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้ขนุนช่อละกี่ลูกดีสองลูกดีครับผม